น้ำแซ่บๆ ลองคอ มาครับผม มื้อนี้ก้อยกุ้งทีเด็ดเฮา ขออนุญาตลองตักก่อน ตักเฮา แซ่บๆ ครับ ปาด บักงูเหี่ยว บักงูเหี่ยว ป่นกุ้งครับมื้อนี้ แซ่บๆ ครับ ต้องใส่ซอส นี่ป่นกุ้งครับ ฮะ ของเขา เอา ของเขาน้อยๆ เฮานี่แหละ แซ่บๆ ครับ ของเสียบเฮาครับ นี่แหละ โอ้ โอ้ อะ ปาด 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 ข้าวเหนียวเบอร์เดิมครับผม ตอนนี้มะเขือยักษ์เนี่ย ใส่กับป่นกุ้งครับ มื้อนี้ป่นกุ้งนะครับผม ป่นกุ้งสดแซ่บๆ ครับ นัวใส่ครกแบบพอดีพอดีครับ บ่ได้ว่าเอาแหลกครับ บ่มักแหลก มักแบบนัวๆ ธรรมดาครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับผม มื้อนี้ โอ้ย ตำกุ้งครับ ตำแบบนัวๆ แต่เป็นกุ้งสดครับ คล้ายๆ ออกก้อยแบบแซ่บ เพราะว่า ไปหามาให้เขายั่วมาเลย ว่าถ้าอยู่ไกล มันบ่เต้นครับ หาซื้อง่ายๆ อยู่ตลาดไกลหรือว่าเขาหามาได้ กุ้งมันสิเต้น ส่ำป่นนะครับ หาตำกุ้ง ตำกุ้งสดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ครับ มาเทีย ต้องเข้าไปแล้ว คุณอ้วนตรวจก่อนจะกิน แต่ว่าผมต้องออเดิร์ฟ <laughs> ครับ โอ้ย น้ำแซ่บๆ พอกินก็แซ่บครับผม ผมว่าเข้ากันที่สุดแล้วก็คือผักกาดหินเนี่ย เข้ากันที่สุดแล้วครับ บ่ว่าจะเป็นลาบเลือด หรือว่าจะเป็นหยังที่เป็นรสชาติที่ว่าแบบก้อยหรือว่านี่แซ่บครับ ผู้ลางคนว่ามันขมมันหิน สิมีแมงเจาะนำ ผักธรรมชาติ ก้านมันเขาเด็ดมาครับ หักกิน ปกติสิก้อย ขออนุญาตใส่ช้อน ปกติผมเป็นผู้อื่นขออนุญาตใส่มือ เพราะว่าผม เนาะ เนาะ หมากงูเงี้ยว มาแบบเข้าคำครับผม สมอยาก สมแซ่บ <laughs> คักดีครับ แต่มื้อนี้บ่ใส่พริกโดด เพราะว่าบอกเชฟว่าเอาแบบเผ็ด เผ็ดเด้อ บ่ต้องจ่งแบบว่าผู้ใดมักเผ็ดหรือบ่มักเผ็ด เอาแบบเผ็ดเลย เพราะว่าถ้ามันกินบักพริกอีกมันคร้านยำ <laughs> กินแล้วก็ให้มันเผ็ดเลย <laughs> ครับผม เดี๋ยวก็มาเลย บ้านเพื่อนเรียกผลไม้อะไรครับ เรียกหมากอะไร เรียกผมเรียกหมากงูเงี้ยวนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ถ้าใครฟังจนจบนะ ถ้าไม่มีคอมเมนต์ใต้คลิปเกี่ยวกับหมากงูเงี้ยว แสดงว่าดูไม่จบครับผม บ้านผมเอิ้นบักแตงงูเงี้ยว มันก็คล้ายบักแตงอ่อน แซ่บ บางคนบ่กินสดก็ไปลวก เอาละครับ พอสมเห็นสมควรครับผม มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ